สวัสดีครับทุกท่านครับ นี่เป็นภาพมุมสูงจากด้านบน โครงการ 25 ไร่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ การปรับภูมิทัศน์นะครับ ก็เริ่มมีความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ จากทีมงานมนแม่แตงนะครับ รถบรรทุกรถแมคโครของเราพร้อมนะครับ สำหรับท่านที่มีที่ดินสวยๆอยากให้เราไปปรับภูมิทัศน์ให้นะครับ ติดต่อกับทีมงานเราได้เลยนะครับ ที่ผืนนี้ก็ใช้ระยะเวลาประมาณเดือนครึ่งครับ เดือนครึ่งนะฮะ ก็เหลือเก็บงานอีกนิดหน่อยนะครับสำหรับลานด้านบนนะฮะสำหรับท่านที่มีความประสงค์ให้เราไปพัฒนาที่ดินให้นะครับ ต้องเป็นโฉนดเท่านั้นนะครับโฉนดเท่านั้นนะฮะทำแบบถูกต้องนะครับ ขออนุญาตให้เรียบร้อยนะครับ ติดต่อทีมงานเราได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ